สวยครับพันธุ์บางแก้วครับ สีสวยครับลายสวยลายสีน้ำตาลครับ มาเทียมนี้ครับสีสวยครับ สีงาม นี่ครับ หมาพันธุ์บางแก้วค่ะ สีสวยค่ะ ครับสีสวยนะครับพันธุ์บางแก้วครับ สีสวยพันธุ์บางแก้วครับ หมาน้อยพันธุ์บางแก้วครับ อายุเพิ่ง8 เดือนเศษๆครับ สวยงามพันธุ์บางแก้ว หุ่น พันธุ์บางแก้วสีสวยอันนี้ก็สีสวยครับพันธุ์บางแก้วครับ พันธุ์บางแก้วครับ พันธุ์บางแก้วสีสวยงามมากครับ ด้าน